สอนยิง ad โฆษณาเอาไว้ให้คุณไปดูทบทวนกันได้ตลอดชีวิตเลยครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอ่าสบายใจขึ้นอะใครรับคลิปวิดีโอกดสติกเกอร์หัวใจกดอีโมจิหัวใจให้อาจารย์สักหนึ่งดวงได้ไหมครับโอ้ยอยากได้หัวใจสีแดงๆในช่องแชทซะหน่อย <laughs> น่ารักมากๆขอบคุณครับเอาเป็นว่าหากใครเข้ามาเรียนสดในวันนี้นะครับหลังจากจบคอร์สเรียนของคุณในวันพรุ่งนี้คุณสามารถติดต่อแอดมินครูพี่เลี้ยงส่วนตัวของคุณเพื่อขอรับคลิปวิดีโอสอนคลิปสอนยิง ad โฆษณาเอาไว้คุณไปดูทบทวนกันได้ตลอดชีวิตเลยนะครับย้ำก่อนนะครับคลิปวิดีโอที่อาจารย์แถมให้เนี่ยไม่ได้เป็นคลิปที่อาจารย์สอนสดในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่อาจารย์สอนในวิดีโอเก็บไว้นานแล้วแต่ว่ารายละเอียดของการยิง ad มันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทบทวนปุ่มนั้นปุ่มนี้อธิบายไว้โดยละเอียดเลยเพื่อไว้การทบทวนอ่าไว้เป็นการทบทวนนะมาเรียนสดแล้วจับประเด็นตรงไหนไม่ได้ตามตรงไหนไม่ทันไม่ต้องกังวลใจเดี๋ยวไปทบทวนจากคลิปวิดีโอให้นะอ่ะใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วบอกอาจารย์ค่อยยังชั่วหน่อยตอนแรกนี่พี่ก็เกรงจนปัสสาวะจะลาดแล้วเนี่ยตอนแรกพี่ก็เกรงจนฉี่จะลาดแล้วอาจารย์แถมคลิปพี่ค่อยสบายใจหน่อยอ่ะใครสบายใจขึ้นละโล่งขึ้นละอ่ะพิมพ์แปดแปดแปดให้ผมหน่อยอาจารย์ตอนแรกนะพี่ก็เครียดเครียดกลัวเรียนไม่ทันอาจารย์กลัวทำไม่ได้เอออาจารย์แถมคลิปค่อยสบายใจหน่อยค่อยโล่งหน่อยเอ้ยหายใจโล่งคอหน่อยอ่ะโอเคถ้างั้นสบายใจขึ้นแล้วนะโอเคเบื้องต้นครับหากคุณจะยิง ad คุณต้องมีร้านค้าบนโลกออนไลน์ก่อนนะครับหรือคุณต้องมีเพจก่อนถ้าคุณยังไม่มีเพจนะคุณจะมียิง ad ไม่ได้คุณต้องมีเพจก่อนนะครับถ้าคุณยังไม่มีเพจคุณยิง ad ไม่ได้นะครับนะครับคุณต้องเริ่มมีเพจก่อนนะครับเวลาคุณมีเพจแล้วเนี่ยคุณต้องทำยังไงครับก็เข้ามาในหน้า Facebook ของคุณแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไปกดที่จุดเก้าจุดที่ขึ้นว่าเมนูนะครับมันก็จะมีเมนูขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับอาจจะเป็นการสั่งโพสต์ story ห้องเพจโฆษณากลุ่มงานกิจกรรมรายการสินค้าบน Marketplace แล้วก็งานนะครับวันนี้เราจะไปสร้างอะไรครับเราจะไปสร้างโฆษณานั่นเองนะครับปุ่มตรงนี้นะครับก็กดคำว่าสร้างโฆษณาได้เลยนะครับมันก็จะเด้งไปที่หน้าต่างตัวถัดไปเขาเรียกว่าหน้าต่างของตัวจัดการโฆษณานะครับหน้าต่างของตัวจัดการโฆษณาตรงนี้นะครับมันจะเริ่มให้คุณเข้าสู่ขั้นตอนการยิง ad แล้วแต่ก่อนที่เราจะไปยิง ad กันเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าหลายๆคนมีคำถามในใจก่อนอาจารย์อาจารย์อาจารย์ก่อนที่อาจารย์จะสอนยิง ad เนี่ยผมถามสั้นๆก่อนนะอาจารย์เอาจริงๆผมเนี่ยได้ยินมานานแล้วยิง ad ยิง ad ยิง ad หนูได้ยินมานานแล้วอาจารย์ยิง ad ยิง ad ยิง ad แต่เชื่อไหมคะหนูยังไม่รู้เลยค่ะว่ายิง ad คืออะไร ผมยังไม่รู้เลยอาจารย์ว่ายิง ad มันคืออะไรเออเอาอย่างนี้ก่อนก่อนที่เราจะไปยิง ad กันเนี่ยผมขอมาคำอธิบายก่อนเพราะผมเชื่อว่าคนหลายๆคนเนี่ยยังไม่ทราบเลยแม้กระทั่งว่าการยิง ad มันคืออะไรอ่ะผมขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันเนาะจะขออนุญาตวันนี้เรียนกับผมนะผมจะไม่ยกตัวอย่างที่เป็นภาษา Facebook หรือภาษาที่เป็นภาษาอังกฤษศัพท์เฉพาะหรือภาษาคอมพิวเตอร์เนาะแต่ผมจะเอาเป็นภาษาบ้านๆที่คุณเข้าใจง่ายๆแล้วกันเนาะครับการยิง ad เนี่ยถ้าผมเปรียบเทียบนะครับมันเปรียบเสมือนการที่เรากำลังให้ Facebook ซึ่งเขาเป็น เอ ไอ อัจฉริยะเนี่ยนะครับไปแจกโบชัวให้กับเราครับ การยิง ad นะครับผมเปรียบเสมือนการที่เรากำลังให้ Facebook ซึ่งเขาเป็น เอ ไอ อัจฉริยะเนี่ยนะครับไปแจกโบชัวให้กับเราครับพิมพ์บอกผมหน่อยครับการยิง ad เปรียบเสมือนการที่เรากำลังให้ Facebook เนี่ยไปแจกอะไรให้กับเรานะครับ ไปแจกอะไรให้กับเรานะครับแจกอะไรครับแจกอะไรครับ โอเค แจกโบชัวหรือแจกใบปลิวรู้จักโบชัวรู้จักใบปลิวไหมครับที่เป็นกระดาษ เอ สี่ เนาะที่ข้างในจะมีรายละเอียดของสินค้าหรือบริการเวลาเขาไปแจกเขาไปแจกตามที่ชุมนุมชนไปแจกที่คนคนรับโบชัวนั้นไปใครสนใจก็ติดต่อตามโบชัวนั้นมาถูกไหมครับลักษณะเดียวกันเลยครับวันนี้การยิง ad เปรียบเสมือนการที่เรากำลังให้ Facebook ซึ่งเขาเป็น เอ ไอ อัจฉริยะเนี่ยไปแจกโบชัวให้กับเรานะครับเราเป็นคนทำโบชัวใบนี้ขึ้นมา เราเป็นคนสั่ง โบชัวใบนี้ขึ้นมาจำนวนโบชัวเท่าไหร่แจกใครแจกแบบไหนเราเป็นคนกำหนด Facebook ก็จะเป็นเพียง เอ ไอ อัจฉริยะครับที่ปฏิบัติตามคำสั่งของเรานั่นเองนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูการยิง ad กันหรือว่าการแจกโบชัวกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะมีอะไรบ้าง คำถามแรกก่อนนะครับคำถามแรกก่อนครับคำถามหน้าจอเลยนะครับเขาจะมาถามเราว่าให้เราเลือกวัตถุประสงค์แคมเปญอธิบายเป็นภาษาง่ายๆอีกครับผมขออนุญาตอธิบายง่ายๆรวบตึงเลยนะครับ Facebook เขากำลังถามเราครับว่า Facebook เขากำลังถามเราครับว่าวันนี้กำลังจะให้ Facebook ไปแจกโบชัว วันนี้กำลังจะให้ Facebook ไปแจกโบชัวแจกโบชัวเพื่อวัตถุประสงค์อะไร Facebook ถามเราสั้นๆง่ายๆเลยครับว่ากำลังจะให้ Facebook ไปแจกโบชัวได้ไหมแจกโบชัววันนี้แจกเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ซึ่งเขามีวัตถุประสงค์ให้เลือกอยู่สี่ สิบเอ็ดวัตถุประสงค์ สิบเอ็ดวัตถุประสงค์ครับตั้งแต่การรับรู้แบรนด์การเข้าถึงจำนวนผู้เข้าชมไล่ไปเรื่อยๆเลยจนถึงการเยี่ยมชมหน้าร้านมีทั้งหมดสิบเอ็ดวัตถุประสงค์นะครับแล้ววันนี้เนี่ยอาจารย์สอนอะไรอาจารย์สอนอะไร อาจารย์สอนทั้งหมดสิบเอ็ดวัตถุประสงค์ใช่หรือไม่อาจารย์สอนทั้งหมดสิบเอ็ดวัตถุประสงค์ใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ถ้าให้อาจารย์วินสอนทั้งหมดสิบเอ็ดอย่างเรียนด้วยกันวันนี้นะสามวันสามคืนก็ไม่จบไม่สิ้นวันนี้อาจารย์ไม่น่าจะสอนได้ทั้งหมดเนาะเออแล้ววันนี้อาจารย์สอนอะไรอะครับอ่ะอาจารย์เนี่ยต้องสอนในสิ่งที่อาจารย์สร้างและเกิดผลลัพธ์จริงๆทำแล้วได้ผลลัพธ์จริง ยอดขายที่เกิดขึ้นในปีนี้อาจารย์มียอดขายเนี่ยเกือบสามร้อยล้านในปีนี้ปีเดียวเนี่ยนะครับอาจารย์ใช้อยู่แค่สองแคมเปญเท่านั้นเอง อาจารย์ใช้อยู่แค่สองแคมเปญเท่านั้นเองอ่ะพิมพ์บอกอาจารย์หน่อยครับอาจารย์ใช้อยู่กี่แคมเปญกี่วัตถุประสงค์นะครับพิมพ์เลขบอกอาจารย์หน่อยนะครับพิมพ์เลขบอกอาจารย์หน่อยหน้าจอไม่ได้ค้างค่ะนักเรียนค่ะอาจารย์ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะนักเรียนตั้งใจฟังดีกว่านะคะวันนี้นะครับอยากให้นักเรียนตั้งใจฟังดีกว่านะครับฟังในสิ่งที่อาจารย์พูดนะครับหน้าจอเป็นเพียงภาพให้คุณได้นึกภาพตามได้ง่ายๆเท่านั้นเองนะครับแต่ประสงค์หลักๆเลยคือสิ่งที่อาจารย์พูดแล้วคุณจดในความเข้าใจดีกว่านะครับ วันนี้มีอยู่แค่สองแคมเปญหรือสองวัตถุประสงค์นะครับสองแคมเปญหรือสองวัตถุประสงค์อาจารย์ใช้อะไรบ้างครับที่อาจารย์สร้างยอดขายเกือบสามร้อยล้านแค่ในปีนี้ปีเดียว แปดเก้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ใช้แคมเปญหรือวัตถุประสงค์อะไรอาจารย์ใช้อยู่สองอย่างครับตัวแรกนั่นก็คือการมีส่วนร่วมอันนี้นะครับที่อาจารย์เมาส์ไปชี้ให้ดูอันที่หนึ่งครับการมีส่วนร่วม อันที่สองครับนั่นก็คือข้อความนะครับอาจารย์ใช้อยู่สองอย่างครับคือการมีส่วนร่วมและข้อความเป็นสองวัตถุประสงค์เป็นสองแคมเปญที่อาจารย์ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์มากที่สุดและอาจารย์ก็ยังแนะนำอยู่นะครับสำหรับใครที่กำลังอยากที่จะเข้ามาขายของออนไลน์สองแคมเปญนี้เป็นสองแคมเปญที่ยังประสบความสำเร็จได้ดีนะครับอ่ะอันนี้อาจารย์แนะนำนะครับใครใครใครเลือกอย่างอื่นได้ตามใจเลยนะครับไม่เป็นไรแต่นี้อาจารย์พูดในสิ่งที่อาจารย์ทำแล้วมีผลลัพธ์นะไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากยิงในสิ่งที่คุณพิมพ์ได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับแต่อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ทำมาแล้วมียอดขายนะครับจนรายการ WoodyShow เรียนเชิญได้ไปสัมภาษณ์นะครับก็แนะนำตามที่อาจารย์เกิดผลลัพธ์จริงๆแล้วกันนะครับอาจารย์ใช้อยู่สองอันด้วยกันคือการมีส่วนร่วมและข้อความนะครับส่วนนักเรียนท่านใดอาจจะมีประสบการณ์อยู่แล้วและอาจจะยิงในแบบอื่นๆอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณได้เลยแล้วแต่ความเหมาะสมได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้อาจารย์ขออนุญาตสอนในสิ่งที่อาจารย์เกิดผลลัพธ์เท่านั้นนะครับบางอย่างอาจารย์ทำแล้วไม่เกิดผลลัพธ์อาจารย์ก็ไม่กล้าที่จะมาส่งต่อเนาะอาจารย์ทำแล้วเกิดผลลัพธ์อาจารย์ก็ส่งต่อในสิ่งที่อาจารย์ทำแล้วเกิดผลลัพธ์ได้เท่านั้นนะครับ สำหรับการมีส่วนร่วมกับข้อความเนี่ย อันไหนดีกว่ากันจริงๆดีด้วยกันทั้งคู่จริงๆทั้งหมดสิบเอ็ดอันมันก็ดีด้วยกันหมดนั่นแหละครับมันแล้วแต่ว่าเราเดี๋ยวต้องการจะแจกโบรชัวร์เพื่ออะไรมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่านะครับซึ่งอาจารย์ใช้มาสองอันเนี้ยเอาความแตกต่างก่อนเอาความแตกต่างก่อนมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับแตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันตรงที่หนึ่งก่อนนะครับแตกต่างกันตรงที่หนึ่งก่อนคือตัวโบชัวนะครับตัวโบชัวตัวใบปลิวตัวนี้นะครับที่เราไปแจกลูกค้าเนี่ยนะครับโบชัวหรือใบปลิวที่เราไปแจกเนี่ยแต่ละโบชัวแตกต่างกันถ้ายิง ad ด้วยการมีส่วนร่วมโบชัวก็เป็นรูปแบบหนึ่งยิง ad ด้วยข้อความโบชัวก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งโอเคไหมครับยิง ad แต่ละอันโบชัวไม่เหมือนกันการรับรู้แบรนด์ก็โบชัวแบบหนึ่ง conversion ก็โบชัวแบบหนึ่งตัวโบชัวหรือตัวใบปลิวนะครับเขามีความแตกต่างกันไปนะครับความแตกต่างข้อที่สองก็คือการวัดค่าหรือการประเมินผลหากคุณยิง ad ด้วยการมีส่วนร่วมครับ Facebook เขาจะวัดค่าหรือประเมินผลจากคนที่มามีส่วนร่วมในโบชัวนั้นๆหากคุณยิง ad ด้วยข้อความครับ Facebook เขาจะวัดค่าหรือประเมินผลจากคนที่มาส่งข้อความหาคุณนะครับดังนั้นครับการวัดค่าหรือการประเมินผลก็แตกต่างกันออกไป นะครับแล้ววันนี้อาจารย์สอนอะไรครับอ่าอาจารย์จะสอนการมีส่วนร่วมหรืออาจารย์จะสอนแบบข้อความนะครับอ่าอาจารย์จะสอนแบบการมีส่วนร่วมหรือสอนแบบข้อความให้นักเรียนโหวตดีกว่าให้นักเรียนโหวตดีกว่านะครับ เอาอะไรกันดีใครอยากเรียนแบบการมีส่วนร่วมกดเลขเจ็ดใครอยากเรียนแบบข้อความกดเลขเก้าครับ อ่าเอาหลักการประชาธิปไตยแล้วกันแล้วแต่แล้วแต่นักเรียนรุ่นนี้อยากเรียนอะไรแต่ละรุ่นก็สอนไม่เหมือนกันนะครับตามผลโหวตโหวตอะไรก็สอนอันนั้นนะครับใครอยากเรียนแบบการมีส่วนร่วมกดเลขเจ็ดใครอยากเรียนแบบข้อ